แล้วก็ใน วันนี้เราดูแล้วเนี่ย ดูแล้วสถานการณ์น่าน่าจะ ยังคงทรงอย่างนี้ไปไปอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็รอแต่ในเรื่องของการประกาศของกรมอุตุว่าว่าเขาแจ้งมาว่า จะมีฝนฟ้า เข้ามาในพื้นที่ของเราประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเรารอเรารอความหวังส่วนหนึ่งแต่ในส่วนที่เป็นเรื่องที่มาตรการของจังหวัดบึงกาฬของเราเนี่ยเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องมาตรการระวังป้องกันที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนธันวาคม โดยเฉพาะของการเตรียมการในเรื่องของการทำพื้นที่การเกษตรทั้งหลายเนี่ยเราเราขอความร่วมมือพี่น้องให้ดำเนินการเตรียมการมาตั้งแต่ในส่วนของมาตรการณวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนของเราเนี่ยวันนี้มันเป็นช่วงที่อยู่ในภาวะที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับก็ต้องใช้ในเรื่องของการตัวท่านเองก่อนดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ขอให้ท่านถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆขอให้พากันอยู่ในอาคารนะครับอยู่ในอาคารอยู่ในบ้านเรือนของท่านจะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องออกมาจากมาข้างนอกมาจัดกิจกรรมหรือมาทำกิจกรรมอะไรข้างนอกก็ขอให้ท่านเซฟตัวเองด้วยการอย่างน้อยก็ต้องใส่แมสครับใส่แมสแล้วก็สวมสวมสวมแมสอยู่ตลอดเวลาในระหว่างที่ออกมาจากทำกิจกรรมข้างนอกแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการกิจกรรมสุขภาพออกกำลังกายทั้งหลายช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ขอให้งดก่อนครับเพราะว่าจะมันจะถ้าน่าจะมีผลกระทบต่อร่างกายมากกว่าจะเป็นผลดีต่อสุขภาพของเราแล้วก็ขอฝากพี่น้องที่มีอาการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นหวัดหรือไม่สบายแสบตาแสบจมูกแสบคออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าพี่น้องไม่สบายใจหรือหรือพี่น้องยังกังวลอยู่ขอให้ปรึกษาแพทย์นะครับในส่วนของทางทีมโรงพยาบาลของเราทีมรพสตทุกแห่งตรงนี้ได้รับการแจ้งให้เตรียมการรองรับเรื่องเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ มาตรการเร่งด่วนในเชิงของจิตวิทยานะครับที่อยากจะทำความสบายใจให้กับพี่น้องก็คือเรื่องของการใช้เครื่อง พ่นละอองน้ำเพื่อจะ ช่วยให้สถานการณ์หมอก พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันดีขึ้นนั้นเนี่ยในส่วนของเราได้เตรียมการตรงนี้หมดแล้วแต่วันนี้เรายังประเมินสถานการณ์ว่า ในในการจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นั้นเนี่ยมันมันคุ้มค่ากับกับในเรื่องของมันจะไปเพิ่มพาพา เพิ่ม ไปไปเพิ่มผลกระทบไปไปไปเพิ่มภาวะในส่วนของมันจะทำให้สถานการณ์มันหนักขึ้นกว่าเก่าไหมเพราะว่าจากผลงานวิจัยออกมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเขามองว่าไอ้เครื่องที่จะไปทำไปทำ ละอองไอน้ำทั้งหลายเนี่ยมันน่าจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ผลที่ได้จากละอองน้ำไปจับ ไปไปจับฝุ่นเนี่ยมันมันค่อนข้างจะได้ได้น้อยแต่ในเชิงในเชิงจิตวิทยาก็โอเคแล้วครับว่ามันมันเหมือนกับว่าทางราชการเองเนี่ยก็ห่วงใยพี่น้องมีเครื่องต่างๆเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือมามาดำเนินการให้กับพี่น้องแต่เพื่อความสบายใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งในช่วงบ่ายแต่ละวันเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะพีคแล้วก็ร้อนด้วยเราก็ถือได้ว่าเป็นการลดอุณหภูมิภายในพื้นที่ของเราเดี๋ยวผมจะให้มีมีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัวนี้ที่หน้าเทศบาลหรือที่ที่ริมโขงของเรานะครับ
ตรงนี้เรามีมาตรการที่เด็ดขาดไหมครับว่า เอ่อจะบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างชัดเจนได้ยังไงครับ
เราประกาศเป็นพื้นที่ห้ามเผาทั้งหมดแล้วครับ ในพื้นที่ใดที่พบมีการเผาอันนี้ดำเนินการตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้เท่าที่ได้รับรายงานเนี่ยในพื้นที่ที่เผาเนี่ยครับจุดฮอตสปอตที่ขึ้นเนี่ย จากการรายงานเนี่ยเมื่อวานมีอยู่แค่สองจุดเช็คจากเครื่องมือที่เชื่อถือได้ผ่านดาวเทียมนะครับแต่ส่วนที่ได้ข่าวว่าที่นู่นก็เผาที่นี่ก็เผาเนี่ยผมผมให้คนไปตรวจสอบดูแล้วก็ไม่ได้ปรากฏข่าวอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเพื่อความสบายใจนะครับแล้วก็เพื่อความที่เราจะต้องมีความจริงจังในการบังคับใช้กฎหมายถ้าพี่น้องพบเห็นการเผาที่ไหนแล้วก็ ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ในในพื้นที่ได้เลยนะครับผมจะจะกำชับให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแล้วก็ไปไปยุติการเผาทุกครั้งที่ได้รับการการแจ้งแล้วก็ทราบทุกครั้งนะครับ